สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวนะคะ มาเจอกับท่านผู้ชมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาตั้งแต่ 6:30 น.จนถึง 7:30 น.นะคะ วันนี้ดิฉันธัญมนสุริยาศักดิ์ได้รับหน้าที่นะคะเป็นผู้ดำเนินรายการแทนท่านอาจารย์ดร.พินโยนะคะ แล้วก็วันนี้ยังมีท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะ อาจารย์สาวสวยของเรา อาจารย์จุฑามาศปฏิมารัตนานันท์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ อาจารย์เป็นสาวไทยเต็มยศเลยเนาะ <laughs> ค่ะ วันนี้เราจะเห็นว่ามีสองวัฒนธรรม
<laughs> ค่ะ
ก็คือวัฒนธรรมจีน อาจารย์ใส่ชุดจีนมาเลยนะคะ อาจารย์ก็ใส่ชุดไทย
ค่ะ ใกล้วันตรุษจีนพอดีนะคะอาจารย์
ค่ะ พอดีมันว่าจะใกล้นิทรรศการหรือเทศกาลนะคะ
ใช
ตรุษจีน
่
แล้วเขาก็บอกว่าเป็นตรุษไทยด้วยอาจารย์
ค่ะ
เพราะว่าเกิดขึ้นที่ประเทศไทย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็เรานะในฐานะที่เป็นหมอดู หรือว่าเป็นนักโหราศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเลยค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะอาจารย์
วันนี้เรามาเจอท่านผู้ชมนะคะ ตรงกับวันเสาร์แรม4ค่ำเดือน3ปีมะเมีย ฉะศกจุลศักราชที่ 1376 นะคะ
ค่ะ
ยังเป็นปีมะเมียอยู่นะคะ
ค่ะ ปีมะเมีย
ค่ะตรงนี้เขาถือว่าต้องเป็นเดือน5ก่อนถึงจะเป็นปีนักกษัตริย์ใหม่
ขึ้น1ค่ำเดือน 5จึงจะเปลี่ยนนักษัตร
ค่ะ ค่ะ นักกษัตริย์ใหม่
ค่ะ
นะคะ ก็ถือว่าเราก็เป็นเขาเรียกเป็นวัฒนธรรมอาจารย์ เวลาเราไปฟังเทศเนี่ย
ค่ะ
หลวงพ่อท่านก็จะบอกวันทุกวันที่เรามาเจอกันข้างขึ้นข้างแรม
ค่ะ
วันนี้แรม4ค่ำพระจันทร์บนท้องฟ้าก็ยังสวยอยู่
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะผ่านจันทรุสุริยามา
ค่ะ
ประมาณ3วันนั่นเอง
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์เรามาเจอกันวันนี้นะคะ อยากจะให้อาจารย์นะคะ บอกท่านผู้ชมว่าวันนี้มีดวงดาวเนี่ยโคจรไปอยู่ที่ราศีไหนบ้างค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะ ก็ดูจากดวงดาวบนท้องฟ้า
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เราก็ดูจากปฏิทินโหร
ค่ะ ปฏิทินโหรที่เราใช้กันก็จะเป็นไดอารี่โหรนะคะ
ค่ะ ไดอารี่โหร
ซึ่งตรงนี้จะเป็นของท่านอาจารย์
ทองเจืออ่างแก้ว
ทองเจืออ่างแก้ว
ค่ะ
ที่ว่าโหรทุกท่านเนี่ยนะคะ ทั่วประเทศไทยก็จะใช้เล่มนี้
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นมาตรฐานที่สุดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามีการตัดช่วงเวลา 24 นาฬิกา
ค่ะ
เป็นต้นไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์
ค่ะ
นะคะ ส่วนดาวอาทิตย์นั้นสถิตอยู่ที่ราศีที่ 9 อยู่ที่
ค่ะ
24 องศา 22 ลิบดา ดาวจันทร์สถิตอยู่ราศีที่ 5 อยู่ที่ 8 องศา 24 ลิบดา ดาวอังคารสถิตอยู่ที่ราศี 10 อยู่ที่ 26 องศา 43 ลิบดา ดาวพุธ สถิตอยู่ที่ราศี 8 อยู่ที่ 28 องศา 16 ลิบดา ดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่ราศี 3 อยู่ที่ 25 องศา 13 ลิบดา แล้วก็ดาวพระศุกร์ก็สถิตอยู่ที่ราศี 10 อยู่ที่ 16 องศา 35 ลิบดา พระเสาร์อยู่ที่ราศี 7 อยู่ที่ 6 องศา 55 ลิบดา ราหูอยู่ที่ราศี 5 อยู่ที่ 18 องศา 10 ลิบดา แล้วก็เกตนะคะ พระเกตสถิตอยู่ที่ราศี 10 อยู่ที่ 12 องศา 17 ลิบดา แล้วก็สุดท้ายดาวมฤตยูนะคะ อาจารย์ธัญมน
ค่ะ
อยู่ที่ราศี 11 24 องศา 52 ลิบดาค่ะ
ค่ะ ก็คือดวงดาววันนี้นั่นเองนะคะอาจารย์
ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้วันเสาร์ที่เรามาพบท่านผู้ชมเนี่ย ปรากฏว่าดาวพระจันทร์ค่ะอาจารย์
ค่ะ
เพิ่งจะยกย้ายเข้าราศีกัน
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถทายได้ว่าท่านที่ลัคนาหรือว่าเป็นชาวราศีกันนะคะ
ค่ะ
คือดาวพระจันทร์มาทับลัคนั่นเอง
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์จุฑามาศว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับราศีกัน พระจันทร์ทับลัค
โอ้ ในเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ท่านอาจารย์ธัญมนค่ะ
ค่ะ
ก็มีราหูเนี่ย
ค่ะ
มาทับอยู่ก่อนแล้ว
ค่ะ
หมายถึงรับทับลัคนาคนที่เกิดราศีกัน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มาณวันนี้วันเสาร์ที่ 7 เดือนกุมภาพันธ์
ค่ะวันนี้เลยค่ะอาจารย์ วันเนี้ยท่านผู้ชมต้อง
ค่ะ วันเสาร์เนี่ย
ค่ะ
เพิ่งจะยกย้ายเข้ามา
ค่ะ
ทับอยู่ราศีกันแต่ก็ห่างจากราหูนะคะ
ค่ะ
จันทร์กับราหูนั้นห่างกัน
ค่ะ
กี่องศาคะอาจารย์คะ
ก็ตรงนี้พระจันทร์เพิ่งจะยกย้ายมานะคะเพิ่งยกย้ายมาเมื่อเวลา
ค่ะ
7 นาฬิกา
ค่ะ
21 นาทีนะคะ
ค่ะ
ถือว่าก็เพิ่งเข้ามาองศาเดียวแค่นั้นค่ะอาจารย์
ค่ะ
ที่ปฏิทินที่เราถืออยู่ในมือเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือพระจันทร์สถิตราศีกัน 8 องศานี้คือเวลาตอนเที่ยงคืนแต่ว่าตอนนี้เราเจอท่านผู้ชมอยู่เนี่ยตอน
ค่ะ
7 โมงเช้า เพราะฉะนั้นเพิ่งมาเดี๋ยวนี้เองเนี่ยขณะที่ท่านกำลังนั่งชมรายการอยู่นี้เองค่ะ
ค่ะ ค่ะ งั้นก็แสดงว่าท่านอาจารย์ธัญมนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ท่าน ผู้ชมท่านใดนะคะ
ค่ะ ลัคนาราศีกัน
ลัคนาราศีกัน
หรือชาว
หรือว่าชาวราศีกันก็ดี
ค่ะ
ขอบอกได้เลยจุ๊จะต้องมีข่าวดี
ค่ะ ค่ะ
จะต้องได้รับข่าวดี
อันดับแรกเลยค่ะอาจารย์ข่าวดีค่ะ
อันดับแรกนะคะ พระจันทร์นั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม
ค่ะ ค่ะ
เป็นราคะจริต
ค่ะ
นะคะ อันดับแรกนั้นตัวเองเอาตัวเองก่อนลัคนาราศีกันนะคะ
ค่ะ อาจารย์ จุฑามาศเลย
ทำให้ตัวเองนั้นมีความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อื
มีความเปล่งปลั่งมีความอิ่มเอิบใจ
ม ค่ะ ค่ะ
มีความสุขใจ
ค่ะ
ในขณะที่ดาวจันทร์มาทับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าราศีกันนั้น
ค่ะ
ใน เขาเรียกว่าดาวเกษตรเรือนใน เป็นดาวพุธด้วย
ค่ะ เป็นดาวพระพุธนั่นเองค่ะ
เป็นดาวพระพุธด้วย เพราะฉะนั้นดาวจันทร์กับดาวพุธคู่นี้เป็นคู่มิตรกันนะคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ พอพระจันทร์โคจรมาสู่ราศีกันที่เหมือนที่เราพูดกันนะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก
ค่ะ ถือเป็นเรื่องที่ดีมาก
นะคะ ก็เป็นนิมิตที่ดีสำหรับชาวราศีกันแปลว่าท่านจะโชคดีนั่นเองนะคะ
จะเขาเรียกว่าอันดับแรกนะคะอาจารย์ธัญมนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่า ปากเป็นเอก
ค่ะ
เลขเป็นโท
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ใช่ไหมคะแต่อันนี้คือพูดแล้วทำให้
คนชอบ
ได้สตังค์
ค่ะพูดได้สตังค์ได้สตังค์ก่อนนะคะได้สตังค์แล้วเดี๋ยวอาหารค่อยตามมา
<laughs> ใช่
ถ้าเราคิดว่า
มีลาภ
พระจันทร์เป็นอาหารอาจารย์ท่านที่มีลัคนาราศีกันเนี่ยอาจจะหลายท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ภายใน2วันนี้เพราะว่าพระจันทร์จะสถิตอยู่ราศีละประมาณ2วันครึ่งแต่เราก็ทายเลยว่า2วันนี้ท่านจะต้องได้ลิ้มรสอาหารอันโอชาแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
มีลาภปาก
มีลาภปากพระจันทร์ถ้าเราแปลเป็นอาหารอาจารย์
ค่ะ พระจันทร์ถ้าเราจะแปลเป็นอาหารก็จะเป็นอาหารประเภทพวกน้ำ
ค่ะ ได้แก่ ค่ะ
นะคะ
เอาน้ำตอน7โมงเลยอาจารย์
ค่ะ
น้ำเต้าหู้ นะคะ
น้ำเต้าหู้
เข้ากับเหตุการณ์พอดีเลยวันนี้
แล้วก็มีราหูด้วยใช่ไหมใส่งาดำ
วันหยุดด้วย ค่ะ
<laughs> ธัญพืช
มีธัญพืชเข้ามาด้วยนะอันนี้อาจารย์จุฑามาศท่านมองนะคะว่า
<laughs> ราหูเป็น
มีดาวราหูด้วย
มีราหูอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ
มีน้ำเต้าหู้แล้วก็มีงาดำ
ค่ะ แล้วก็มันจะมีน้ำเต้าหู้อีกอันหนึ่งอาจารย์อันนี้อาจจะเป็นอะไรนะ น้ำขิงอ่ะ
อ๋อ
น้ำขิงที่เป็นอะไรนะลูกกลมๆมีงาในนั้นด้วยอ่ะ
ค่ะ เขาเรียกว่า
ขิงเต้าหวยน้ำขิง
เต้าหวยน้ำขิงไหม
น่าจะใช่
ไม่แน่ใจนะอาจารย์ไม่แน่ใจ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ ที่จะเป็นปั้นนะคะอาจารย์ปั้นกลมๆแล้วก็มีงาดำอยู่ในนั้นด้วยอะค่ะ
เป็นคน ค่ะแล้วก็จะมีน้ำขิง
น่าจะเป็นเต้าหู้ประมาณนั้นนะคะ
เขาเรียกบัวลอยน้ำขิงค่ะอาจารย์ธัญมนค่ะ
อ๋อบัวลอยน้ำขิงค่ะ
บัวลอยน้ำขิง
<laughs> ขอบพระคุณมากเลยค่ะอันนี้แปลว่า2วันนี้นะคะท่านจะได้รับประทานอาหารคือมีรสชาติหรือว่าลักษณะเป็นอย่างนี้นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าลาบเล็กๆน้อยๆสำห
เขา
รับคนราศีกันเพราะว่าพระจันทร์เพิ่งย้ายมาค่ะ
เล็กๆน้อยๆก็คือลาภปากนั่นเอง
ค่ะ
นะคะอาจารย์
ค่ะ อันนี้ยังส่งผลโดยตรงเลยนะคะอาจารย์
ค่ะ
ไปราศีที่อยู่ตรงกันข้าม
ค่ะ
คือราศีมีน
ค่ะราศีมีน
แต่เรื่องอาจารย์เรื่องมันจะต่างกัน คนราศีกันได้รับทานอาหารนะคะ
ค่ะ
ส่วนราศีมีน
ค่ะ
ดาวจันทร์โคจรเข้าภพปัตตนิ แปลว่าจะมีใครมาหาท่านที่ลัคนาราศีมีน
เอ๊ะ เราลองมองไปสิที่บนท้องฟ้าบนดวงดาวนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มองไป
ค่ะ
จินตนาการไป
วาดภาพไปตามอาจารย์จุฑามาศกำลังมองพระจันทร์อยู่ค่ะ
ว่าพระจันทร์ นะคะ มีดาวปัตตนินะคะ
<laughs> ค่ะ
โคจรมาอยู่เรือนเล็งลัคนา
ค่ะ
นะคะ ก็หมายความว่า เรือนที่7นั้นหมายถึงหุ้นส่วน
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเป็น สามีภรรยาก็ได้
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นธุรกิจร่วมกันก็ได้
ค่ะ
นะคะ พระจันทร์ก็หมายถึงผู้หญิง
ค่ะ
เอาผู้หญิงก่อนล่ะ
ค่ะ
วันนี้ถ้าเกิดเป็นท่านสุภาพบุรุษ นะคะหรือเป็นสุภาพสตรีก็ดีเนี่ย
ค่ะ
จะมี ผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
มาเยี่ยมเยือนถึงที่ทำงาน ถึงที่บ้าน ถึงที่บริษัทค่ะ
ค่ะ
ท่านอาจารย์เนี่ย
ตรงนี้เป็นค่ะ
แล้วไม่ได้มาเปล่าๆนะ มีของติดไม้ติดมือมาด้วย
โอ้โห ค่ะถูกต้องเลยค่ะอาจารย์ คือดิฉันกำลังมองว่าคนลัคนาราศีมีนเนี่ยพระจันทร์มาเล็งลัก แปลว่าต้องมีคนมาหาแล้วล่ะนะคะ
ค่ะ
คนนั้นจะเป็นใครก็ได้นะคะ
ค่ะ
เป็นคนที่อาวุโสน้อยกว่าท่าน
ก็ได้
หรือถ้าเราแปลเป็นดาวเพศ ก็แปลว่าถ้าท่านเป็นสุภาพบุรุษ
ค่ะ
ท่านก็จะมีเพศตรงข้ามคือสุภาพสตรีมาหา
ใช่
แต่ถ้าท่านเป็นสุภาพสตรีก็จะมีเพศตรงข้ามคือสุภาพบุรุษมาหานั่นเองแต่ไม่ได้มามือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
มีดาวจันทร์มาด้วยก็แปลว่าต้องนำอาหารมาฝากท่านด้วย
ดาวจันทร์นั้นท่านอาจารย์ธัญมนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงอาหารอย่างเดียวด้วยนะ
ค่ะ
หมายถึงเงิน
เงินด้วย
หมายถึงทองหมายถึงเครื่องประดับสำหรับสวยๆงามๆของผู้หญิงด้วยนะคะอาจารย์
ค่ะ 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 พระจันทร์มีตำแหน่งอาจารย์
ค่ะ
ราชา
ราชาโชค
ค่ะ ของต้องสวย
ค่ะ
อาหารต้องชั้นเยี่ยม
ค่ะ
ที่มานะคะเพราะฉะนั้นก็ยินดีกับท่านที่มีลัคนาราศีกันและก็ราศีมีนด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ อันนี้คือดาวเล็กๆน้อยๆที่โคจรมานะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่งผลถึงเจ้าชะตาในขณะนี้
ตอบ ค่ะ โชคดี
แต่ท่านยังไม่ต้องเชื่อ
ค่ะ
อาจารย์ทั้งสองท่านนี้หรอกนะคะ
ค่ะ
ให้ท่านลองพิสูจน์ดูแล้วกัน
2 วัน
2วันนะคะ
นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจารย์
ไม่เกิน 3 วันค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ถ้าคำทำนายไม่ตรงอย่างนั้นอาจารย์
ค่ะ
ในฐานะเราเป็นโหรเป็นไงคะ
เรายอมเผาตำราทิ้ง
เมื่อสมัยอดีตชาติอาจารย์อดีตนานมาแล้วนะคะเขาบอกว่าโหรเนี่ยมีบทลงโทษ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าโหรผู้ใดเนี่ยทำนายผิด
ค่ะ
คอขาดกระเด็นอาจารย์
อืม
นะคะอันนี้คือบทลงโทษของโหรเลยนะคะ
ใช่
แต่ตอนนี้เขาถือว่าโหรของเราเนี่ยเราก็จะมีสภาโหราจารย์นะคะก็จะมีบทลงโทษแต่ไม่ได้ว่ารุนแรงถึงขนาดเมื่ออดีตนะคะเพียงแต่ว่าโหรผู้ใดประพฤติตัวไม่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
นะคะในเรื่องของการที่จะเอาวิชาทำนายทายทักเรื่องโหราศาสตร์เนี่ยไปหลอกไปลวง
ค่ะ
ทำถือให้ประชาชนหรือว่าบุคคลใดก็ตาม
หลงเชื่อ
มีหลงเชื่อเสียทรัพย์
ด้วย ด้วยความงมงาย
ใช่ค่ะอาจารย์เพราะว่าวิชาโหราศาสตร์เราเนี่ยไม่ใช่วิชาที่งมงายนะคะ
ค่ะ แต่มันเป็นดาบสองคม
ค่ะ
สำหรับคนที่ใช้เป็น
ค่ะ
และใช้ไม่เป็น
และใช้ไม่เป็นก็คือใช้ผิ
นะคะ ใช้
ดทางนั่นเองนะคะ
ผิดทางเพราะว่ามีดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีดเนี่ยจะมีอีกข้างหนึ่งข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นสันมีด
ค่ะ
อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นมีดที่สำหรับเอาไว้
ค่ะ
ตัดไม้
ช่วยเหลือ
ทำอะไรก็ได้มีความคมเฉียบ
มีประโยชน์ค่ะ
นะคะมีความคมเฉียบขาดแต่ข้างหนึ่งเนี่ยจะทื่อๆไว้สำหรับทุบๆเคาะๆเท่านั้น
ค่ะ ประมาณนั้น
อยู่ที่ว่า ผู้ที่ศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทยแล้วนั้นน่ะสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
จะต้องมีจรรยาบรรณ
จรรยาบรรณเนาะพวกเราก็ท่องจรรยาบรรณไม่ว่า
นะคะ <laughs>
ท่านจะเป็นแพทย์เป็นหมอ เป็นหมอเนี่ยมีหลายหมออาจารย์
ค่ะ
หมอแพทย์ก็คือหมอที่รักษาคน
ค่ะ
หมอความก็เป็นผู้วินิจฉัยในเรื่องของคดีความ
ค่ะ
ส่วนเราเป็นหมอดู
ค่ะ
หมอดูก็มีหน้าที่ให้คำปรึกษา นะคะเพื่อที่จะรอนะคะรอว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะดีหรือร้ายแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำนายทายทักเราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วย
ค่ะ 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 ที่สุด
นะคะว่าจะไปทำให้ท่านเนี่ยกระเทือนใจมากไหมนะคะ
ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราเห็นดวงดาวเราก็ทายทายทายอย่างเดียว
ถูกต้อง
โดยไม่นึกถึงผู้ที่มารับคำทำนายนะคะ
แล้วอย่าลืมว่าท่านอาจารย์ธัญมนค่ะผู้ที่ต้องการที่จะมาดูหมอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าเขาเชื่อถือและศรัทธา
ค่ะ
หนึ่งละ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เหมือนประมาณว่าเขาไม่มีที่พึ่งเขาต้องการจะให้หมอดูเนี่ยเป็นที่พึ่งสำหรับเขาเพราะฉะนั้นความเชื่อในตัวของเขาเนี่ยมันจะเกิน100%ค่ะท่านอาจารย์ธัญมนถ้าคนที่เป็นหมอดูพูดอะไรไปคำหนึ่งเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาจะฝังไว้อยู่ในใจเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
อย่างเช่นคนสองคน
ค่ะ
เดินจูงมือกันเข้ามา
ค่ะ
รักกันมา10 ปีละ
ค่ะ
กำลังจะมา ขอเลิกขอยามเพื่อที่จะแต่งงานกันแต่พอเราดูดวงลงไปแล้วปั๊บ
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยสองคนนี้ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราพูดออกไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วค่ะแค่เดินออกจาก
ค่ะ
ที่โต๊ะ บริการของคุณหมอดูนี่แล้วเนี่ย
ค่ะ ของคุณหมอดูค่ะ
เขาก็ทะเลาะกันแล้ว
เป็นทุกข์แล้วนะคะ
เขาก็เป็นทุกข์ใจแล้วใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นวิบากกรรม
ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดจรรยาบรรณในเรื่องการที่ว่าคนสองคนเนี่ยเขารักกันมาเป็น10ปีใช่ไหมคะเขาต้องการที่จะมาดูว่า
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราสองคนเนี่ยจะไปด้วยกันรอดไหมจะทำธุรกิจอะไรดี
ค่ะ
แต่ว่าหมอดูบางคนเนี่ยอาจจะดูเบนเบี่ยงไป
ค่ะ
ในทำนองว่า คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะแต่งงานอยู่ด้วยกันได้
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเขาเรียกว่าแก้เคราะห์กรรมสะเดาะเคราะห์อะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมค่ะเวลาท่านไปดูหมอหรืออะไรก็ตามเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ดูด้วยนะคะว่าคุณหมอคนนั้นได้มีวิชาความรู้จริงหรือไม่ คือพูดกันง่ายๆว่า
ค่ะ
เป็นหมอดูนั้นจะต้องมีครูบาอาจารย์
ค่ะ
มีสถาบัน
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหมอเดานั้นนะคะ ก็คงจะมีคำตอบอยู่นะคะท่านอาจารย์ธัญมน
ค่ะ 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 ก็เราก็ถือว่าวิชาโหราศาสตร์นะคะอาจารย์เป็นวิชาที่ละเอียดอ่อน
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งผู้ที่เป็นหมอเองนะคะ
ค่ะ
การผูกดวงชะตาของแต่ละท่านก็จะต้องมีความพินิจพิเคราะห์นะคะว่าผูกมาแล้วเนี่ยมันใช่หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะคะจะต้องใช้ความละเอียดอย่างมากเลยนะคะในเรื่องของการผูกดวงชะตาแล้วถึงจะออกคำทำนายทายทักไปค่ะอาจารย์
การผูกดวงชะตาอย่างละเอียดแล้วยังไม่เพียงพอค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันยังมีความซับซ้อน
ค่ะ
อยู่ในของดวงชะตาของแต่ละคน
ค่ะ
บางคนเนี่ย
ค่ะ
สมมุติว่า คนเนี้ย ได้หาฤกษ์วิธีผ่าท้องคลอดออกมา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหมอดูเนี่ยเขาวางฤกษ์ไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เหมือนกับว่าคนคนนั้นน่ะไปเปลี่ยนดวงชะตาชีวิตของคนคนนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็อาจจะดูแล้วไม่ถูกก็ได้นะคะอาจารย์
ค่ะ ก็อันนี้ต้องอยู่ที่บารมีของเด็กด้วยนะคะบารมีของพ่อแม่แล้วก็บารมีของหมอผู้ให้ฤกษ์ว่าสามสิ่งนี้ไปกันได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าสามสิ่งนี้หมายถึงว่าแรงบันดาลใจด้วยนะคะอาจารย์บางทีสิ่งที่เหนือธรรมชาติด้วยบารมีของตัวหมอตัวแม่ตัวเด็กที่เขาจะต้องมาเกิดตรงนั้นเขาก็จะเกิดให้เราได้ตามนั้นเลยแต่ถ้าหากว่าเขาไม่เกิดเขาก็ไม่เกิดค่ะอาจารย์เราเป็นผู้ให้ฤกษ์เขาก็ไม่ยอมเกิดตามนั้นเหมือนกันค่ะอาจารย์
ค่ะ อืม ในที่เลิกในที่นี้หมายถึงว่าผ่าคลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ในเมื่อผ่าคลอดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเวลาเขาจะมาให้ดวงหมอดูดูปั๊บเนี่ยเกิดวันที่เท่านี้เดือนนี้เวลาตกฟากเท่านี้พอวางดวงลงไปปั๊บโอ้โห
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดาวนี้สวยหมดเลย
ค่ะ
แต่แท้ที่จริงแล้วก็ไม่รู้ว่าวิถีชีวิตเขาจะเป็นอย่างไรตรงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่เป็น
ค่ะ
นักศึกษาโหราศาสตร์ก็ดี หรือว่าเป็นโหรมืออาชีพก็ดี หรือว่าเป็นหมอดูมืออาชีพก็ดีเนี่ย
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์ดวงชะตาของบุคคลคนนั้นด้วย
ค่ะ
นะคะว่าสมควรที่จะให้ฤกษ์ผ่าแบบไหน
ค่ะ
ถึงจะเหมาะสมกับ
อาจารย์ค่ะ
เด็กที่เกิดมาในวันนั้น
ค่ะ วันนี้เราคุยกันแค่ดาวจันทร์องค์เดียวนะอาจารย์ได้ความรู้มากมายขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยยังมีดวงดาวอีกหลายองค์ที่เราจะต้องมาคุยกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันใหม่ค่ะ